สวัสดีครับมาชมพระสมเด็จ เนื้อเก่าๆก่อน 2412 มีช่างด้วย นี่ ช่างสิบหมู่ เป็นผู้ แกะ นะครับ เนื้อเก่านะครับ เก่ามาก อีกองค์หนึ่ง เหมือนกันครับ30หมู่ฟอนต์เดียวกันเลย ตัวหนังสือเหมือนกันเลย 2412